มีหลายคนสอบถามนะครับว่าเวลาเราติดเจ้า กล้องติดปืนเนี่ยนะครับกับปืนยาวเนี่ยนะครับ ความสูงเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับจริงๆมันไม่มีโจทย์ตายตัวนะครับต้องบอกงี้ความสูงเท่าไหร่เนี่ยตราบใดที่ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยยังยิงนะครับโดยที่เราประทับหน้าเนี่ยได้แน่นหนาดีเนี่ย ก็ผมว่าเป็นความสูงที่เหมาะสมสำหรับท่านครับ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยจะดูนะครับอย่างเจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด Lux เนี่ยเราจะดูเลยว่า ลักษณะของโครงพันท้ายเนี่ยนะครับ เขาออกแบบตั้งใจออกแบบเนี่ยให้ใช้กับศูนย์เปิดนะครับศูนย์เปิดซึ่งตอนนี้ผมถอดศูนย์หลังออกนะครับ งั้นการที่โครงพันท้ายเนี่ยนะครับให้สูงเท่ากับศูนย์เปิดเนี่ยก็แปลว่า หน้าเราเนี่ยถ้าจะแนบให้เหมาะสมเนี่ยก็คือความสูงเนี่ยมันคืออยู่เท่ากับศูนย์หลังนะครับ คำนี้คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเราติดกล้องติดปืนเนี่ยนะครับให้มันสูงมากเกินไปนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า หน้าเราเนี่ยก็จะลอยเวลาเราประทับหน้านะครับ ขออนุญาตนะครับอันนี้ไม่มีไม่มีลูกเลื่อนนะครับปืนปลอดภัยครับประทับหน้านะครับถ้าเราติดสูงมากๆเนี่ย อย่างอันนี้ยังความสูงตรงนี้ถ้าเราติดสูงมากเนี่ยหน้าเราตรงเนี้ย ตรงคางเนี่ยเราไม่สามารถจะหาจุดที่เหมาะสมในการที่ประทับเข้าไปเราให้ปืนเนี่ยอยู่นิ่งได้ดีสูตรโดยทั่วไปก็คือเราก็จะพยายามติดกล้องนะครับติดปืนเนี่ยให้ใกล้นะครับให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้กับแนวลำกล้องอีกปัญหาหนึ่งครับที่หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมทำไมยังต้องไปติดชิดสมมติผมหนุนตัวนี้ผมจับ raise trigger หนุนก็ได้นะครับหนุนขึ้นไปเยอะๆนะครับก็มีปัญหาอะไรผมก็แนบหน้าได้แน่นดี แต่ว่า มันมีผลกับความแม่นยำครับถ้าท่านประทับปืนไม่ดีนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ถ้า แนวลำกล้องปืนอยู่ตรงนี้นะครับ แนวที่เราเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ซึ่งสูงนะครับยิ่งสูงมากเท่าไหร่เนี่ย ถ้าท่านขยับปืนไปซ้ายหรือขวาประทับไม่ดีนะครับ กลุ่มกระสุนก็จะเปลี่ยน นี่เป็นสาเหตุ ที่หลายๆท่านเคยเขียนเข้ามาถามเลยกล้องไม่ดีเปล่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับผมยิง ชุดแรกนะครับผมประทับเนี่ยห้านัดเนี่ยได้กลุ่มดีเลยกลุ่มอยู่ทางนี้ตรงกลางพอดีผมไปยิงอีกห้านัดเนี่ยกลุ่มย้ายมาอยู่ทางซ้าย เดี๋ยวอีกทีก็กลุ่มย้ายทางขวา สาเหตุนี้เป็นสาเหตุหนึ่งครับเพราะว่าแนวกระสุนเนี่ยที่วิ่งออกจากลำกล้องเนี่ยกับแนวที่ตาเราเห็นเนี่ยที่มองผ่านตัวกล้องติดปืนเนี่ยมันอยู่ห่างกันครับเวลาเราขยับปืนเราเอียงประทับหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะมีผลนะครับ มันไม่ต้องแปลกใจครับว่าเราเคยเห็น กล้องติดปืนยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับเคยทำออกแบบแม้กระทั่งว่าเขาบากตรงนี้นะครับบากตรงหน้ากล้องเลนส์วัตถุเนี่ยเพื่อให้เอาแนวของกล้องติดปืนเนี่ยเข้าไปใกล้ แนวลำกล้องให้มากที่สุดนะครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งมันการติดถ้าถามผมนะครับว่าติดกล้องติดปืน แบบไหนเนี่ยนะครับที่เหมาะที่สุดนะครับ ผมก็จะบอกว่าควรจะติดนะครับให้ตัวกล้องติดปืนเนี่ยอยู่ใกล้กับ แนวลำกล้องมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ว่าอย่างเจ้าตัวเนี้ย เอ่อเราวันนี้เราเอาเจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด เนี่ยครับมาติดกับกล้อง Vortex Strike Eagle ซึ่งหน้าเลนส์วัตถุเนี่ยห้าสิบหกมิลลิเมตรนะครับเลนส์โตเหลือเกินครับสิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือก็ติดเนี่ยครับให้อยู่ห่างจาก แนวลำกล้องเนี่ยใกล้ที่สุดครับซึ่งวันนี้ทางตัวแนะนำก็คือใช้แหวนของ Vortex Pro Ring นะครับเนี่ยความสูงตรงนี้หนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับก็ความสูงก็พอดีห่างอยู่นิดนึงนะครับ ถามว่าติดให้ชนเลย ดีไหมไม่ดีแน่นอนครับเพราะว่าการที่เรายิงแต่ละครั้งนะแม้กระทั่งเป็นลูกกรดก็ตามเนี่ยลำกล้องมีการสั่นไหวครับอะไรก็ตามที่เราไปเอาวัตถุอื่นเนี่ยไปชนกับตัวลำกล้องย่อมส่งผลกับความแม่นยำของปืนแน่นอนนะครับแล้วก็แน่นอนก็จะมีผลกระทบกับกล้องด้วยครับกล้องมันประกอบด้วยชิ้นเลนส์นะครับเราเอาไปแนบอะไรที่มันสั่นเนี่ยมันไม่ดีแน่นอนนะครับที่ติดก็คือให้ห่างจากแนวลำกล้องใกล้สุดนะครับ แต่ไม่ให้ชนกับตัวลำกล้องนะครับผมนะครับ บางท่านเนี่ยบอกว่าอยากจะติดผมอยากจะใช้ศูนย์เปิดด้วยทำได้ไหมจริงๆทำได้นะครับเราทำคลิปวิดีโอหลายอันแล้วว่าติดกล้องยังไงให้หนีศูนย์เปิดไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการใช้กล้องขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าหน้ากล้องเลนส์วัตถุใหญ่มากเนี่ยเราก็ต้องยกกล้องให้สูงขึ้นนะครับปัญหาก็คือ แขวนขาเนี่ยก็จะสูงขึ้นมามาก คราวนี้นอกจากประทับหน้ายากแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของความไม่สวยงามนะครับมันตัวนี้วันนี้ผมก็เลยถอดเจ้า CZ สี่ห้าเจ็ด Lux เนี่ยมันสามารถจะถอดศูนย์หลังออกได้ผมก็ถอดออกแล้วก็ติดเป็นกล้องตัวนี้ นะครับผม ก็ ทริคก็เท่านี้แหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่าทักษะการยิงปืนเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ บางครั้งอ่ะ ถ้าท่านคิดว่าติดสูงแล้วท่านยิงแม่น มันก็ ไม่มีปัญหาครับ เราดูผลกันที่หน้าเป้าอยู่แล้วครับมันไม่ได้ดูว่าติดกล้องยังไงที่จะเหมาะสมครับเอาที่ท่านชอบก่อนนะครับแต่ถ้าถามผมให้ผมเลือกเนี่ยกับเจ้าตัว CZ สี่ห้าเจ็ด Lux ที่เป็นพันท้ายสไตล์แบบเนี้ยผมอยากให้กล้องมันอยู่ใกล้กับ แนวลำกล้องปืนมากที่สุด ขอบคุณครับ